ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal อีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ yutthapong Chanal นะครับผมมีราคาทุเรียนมาให้นะครับวันนี้ขอเสนอแผงเฮียตะนะครับผมที่ภาคใต้นะครับราคาดีเหลือเกินนะครับแต่ตรงนี้เขาคัดนะครับลงง่ายขายคล่องนะครับผมที่ ภาคใต้นะครับผมราคาวันนี้โดดขึ้นอีกแล้วครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับดูช่องนี้มีแต่รวยรวยรวยครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับผมผมจะเริ่มให้อย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับกดติดตามไว้นะครับ กดไว้เลยนะครับเราจะทำกันทุกวันทั้งปีและปีต่อๆไปเราก็จะทำนะครับในรูปแบบนี้นะครับผมอาจจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็นะครับราคาวันนี้นะครับผมสวยงามเหลือเกินครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอ บี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็ เกรด C นะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมนะครับ เอ บี ซี อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกนะครับ เอ่อ C ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ชะนีนะครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทครับเกรด C อยู่ที่แปดสิบครับก้านยาวนะครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเกรด C หนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับต่อกันที่พวงมณีครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมเกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมนี่คือเอ่อราคานะครับแผงเฮียตะนะครับผมส่วนยะลานะครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเอ้ยหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับส่วน เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ C ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพ่อพี่น้องครับนี่คือราคาวันนี้ครับที่ยุทธพงศ์นำมาฝากนะครับผมก็วันนี้คลิปนี้นะครับผมก็มีมาแค่นี้นะครับหากใครฟังไม่ทันก็กลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ yutthapong Chanal ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับวันนี้ yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ